สวัสดีครับ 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 กลับมา <laughs> กลับมา กลับมาอีกครั้งครับหลังจากไม่ได้ลงคลิปไปตั้งนาน นานมากนะหกเดือนได้แล้วมั้งโอเค ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องมาใหม่ครับเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นโจนาธานเนาะจาก เอ็ม ที วี โอเคครับ เดี๋ยวไงไปพบกันในเกมผมไป ในฟอสไฟโซว่าก็เจ็บอยู่พอตัวแล้วมั้งเจ็บเจ็บเจ็บพี่ยิงไปห้าห้า ถ้าเติมให้ตัวก็
เยอะมันเล่นด้วยไฟไอ้สัส
เต็มหัวเลยสัตว์
มีชีวิต
ยื้อได้สุดแค่นี้
หมอทำ
เฮ้ยเอาแล้ว ตายหมดแน่เอาแตกที่
Using my dog โอเค
ไอ้สัสอะไรวะเนี่ย
ไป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 
หมามูนบอก
My dog is coming let's go
Nice nice nice
Let's let's
Let's go
P S M Saparosa.
Yeah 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 Saparosa Saparosa yeah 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 you got it.
กูว่าไม่มีกระจิกกระใจเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ขำเกินไอ้เหี้ยไม่
Sakai Sakai where are you from?
Oh I'm from Thailand where you from?
Oh my god มีนางแดงแล้วก็มีนางสวงมีนางสวงแล้วก็มีนางแดง
Oh
my god.
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมี
You can do it. You can do it.
Look at me, look at me, look at me.
Yeah yeah I'm look at you.
You are bad girl, bad girl.
Yeah.
Wow.
Let's go.
Let's go.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Wait, what the fuck is
Let's go my dog, let's go my dog.
Phoenix, Phoenix, spectate me, spectate me, buff, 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 spectate.
Spectate me. มันบอกให้มันดูมึงอะ
Yeah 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 I expected you. ได้
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Can be can be
Hey, clear, hey, clear.
A clear. I'm coming, I'm coming.
Prod, prod, prod. Oh my god, I'm still alive.
ไม่รอดได้ไง วะ
Tell me on me, tell me on me, tell me on me.
ไม่รอดได้ไงวะ คอนเทนต์เฮียเฮียอ่า
Can you heal?
Yeah yeah.
Thank you.
Go side, go side, go side.
เสียงแหลมมากๆเลยอะ Thank you.
Go back. Nice, nice, nice.
Okay.
Inside, inside, inside. No. <laughs> My bad, my bad, my bad.
ใครแม่งเลยวะเฮีย
Hello, hello.
โอ้ยขอ
Yellow, yellow.
ไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
Planted.
Nice place, good job.
Player standing.
Nice try, Phoenix.
Let's go, bro.
Nice.
เข้าใจไหมที่น้องไอ้อะคือน้องคือน้องอะคัน
Phoenix, nice try, nice try.
พี่เฮีย
Oh, mid one, mid one.
ย่าย่าย่า
โอ้ไม่ไหวละกูต้องไปช่วยผู้หญิงกูต้องไปช่วยผู้หญิงป้อมหลบพี่เองป้อมกูเองป้อมอ้าว
เรียก What the hell?
เฮียอะไรเนี่ย โดนกูบอง
One enemy remaining.
เอามึงเป็นลูกที่บอกแล้วรอด
เออเออติดเลทด้วยติดเลทไอ้เหี้ยกูต้องไปดูดเสียงอีกอะ
เอ้ยพี่รู้เปล่าว่ามีคนมีคนทำอะไรอย่างนี้อยู่นะจ้างได้นะ
อะไร
<laughs> จ้างได้นะ
แล้วทำไมกู
ช่วงนี้ยิ่งร้อนตังอยู่ด้วย
แล้วทำไมกูต้องจ้างมึง
รู้ใช่ไหมว่าร้อนตังเพราะอะไรพี่ปอม
แล้วทำไมกูต้องจ้างมึงก็ได้ที่กูก็ทำคนเดียวก็ได้
หนีไปโจร นี่นี่ไอสัตว์จำแล้วนำไปใช้
มามามา เอาแล้วสไปตก
เห็นปะ เข้าเข้าถึง site แบบเข้าถึง site แบบ
สป สไปตก
เข้ามาแล้วอ่ะ
สไปตกไอสัตว์
พอกูเข้ามาแล้ว
ก็สไปมันตกอ่ะ
ก็เข้ามาแล้ว
อ้าวกูแบบจะได้ตัวเอง มาละ
ไอ้เหี้ย ลงกูสามตัวไอ้สัตว์ ตัวตัวตัวเฮเวนตัวเฮเวน
save กูหน่อย
หว่องแม่งเลยพี่
<laughs> กูยังหว่องไม่ได้
มึงเข้าไปหว่องตัวว่า
ยังยัง
อ๋อมึงยังไม่มีลูกซองกูมีลูกซองพี่โจนกูมีลูกซอง
เปลืองเปลือง <laughs> เปลืองเปลือง แบตก็หมด
ให้เพื่อนล็อกก็ได้นะมึงออกไปเถอะเออ
เออ ทำอะไรก็ทำเอาอะไรก็เอา
เอ้ยไอ้เจ๊
เออ
ฝั่งนู้นเขาไม่มีเขาไม่มีเศษจะมาได้เดวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ smoke tactical smoke เอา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 พี่กู อ่าเดี๋ยวนี่อัดอัดไฮไลท์ไว้ นี่อะไรเอฟเฟกต์เลเจนกันไฟเหรอ
เชื่อ
<laughs> เดี๋ยวมีดฟันกูเลยนะ เรารู้ตำแหน่งสักตัวหนึ่งก่อน กูต้องกูหว่องแน่ <laughs> โอเคโอเคกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว อาจารย์ พร้อมลบ
ตัวอยู่นี่พี่โจน เออสวย
<laughs>
ช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
อ้าว เย้ย สัตว์ใครมัน
อารมณ์เหมือนมึงถืออารมณ์เหมือนมึงถืออีวาแปดอะ
สองตัวเบสสองตัวเลยพี่จนเออขนาดแล้วสองตัว เป็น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 พี่จนรอรออะไรจะมองเพื่อนเลยเอาไม่ได้เอาลูกซองมาเหรอ
Player standing. One enemy remaining.
โอ้
อีกนานน่ะ
เฮ้ยเลน่า อ้าวตายเฉยเลยอ่ะ เอ้า งงเลยกู เอาเหี้ยหลังเข้า ว้าว ได้เยี่ยงไร
Spike down C. One enemy remaining.
รอมากลับมา
เอ้าไอ้เหี้ยหลังเข้า วับวะสวย เฮ้ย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  ไม่ตายตรงนี้ก็ไปตายด้านหน้าไอ้เหี้ย โอเค ไม่ยอมโอ้ยแล้วมันโดนได้ไงวะเนี่ย
ตลาดตัว มันกระดาษกระดาษ
โอ้ยโอ้ย เกินไอ้เหี้ย ยิงได้ยังไงก่อน
กูรออยู่ไกลๆเลยนะ แทนตรงไหนก็บอกแล้วกัน
ได้เลยได้เลย
เหมือนไอ้บอร์ดเหมือนไอ้บอร์ดจะอ้อมหลังเลย เอาไม่อ้อม
โอเค
กาก
ช็อกดัด
Spike down B.
ขวานี่ตัวนึง
One enemy remaining.
งา
Defenders win.
อืม
ชวิง